ทำง่ายมากๆค่ะ ฉากจักรยานวิ่งแบบนี้ทำไงแม่วันสอนให้ไปดู
เข้าไปที่แอป capcut แล้วกดบวก เลือกรูปถ่ายของเรามาหนึ่งใบ เสร็จแล้วกดคำว่าเพิ่มค่ะ ลากรูปถ่ายนะคะ ให้มีความยาวที่ สิบ วินาที เสร็จแล้วเลื่อนมาที่ด้านหน้าค่ะ ให้เราคลิกที่รูปถ่ายของเรานะคะ แล้วก็ให้ทำการย่อลงมาขนาดนี้นะคะ เสร็จแล้วให้มองไปบาร์ด้านล่างค่ะ หาคำสั่งที่ชื่อว่าแก้ไขค่ะ คลิกคำว่าครอบตัดค่ะ แล้วเลือกแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาหน้าเรามาไว้ในกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ แล้วก็เอาไว้ที่ด้านบนนะคะ คลิกย้อนกลับหาคำสั่ง Canvas เลือกพื้นหลังนะคะ ก็เลือกรูปสีเขียวตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ คลิกย้อนกลับค่ะ แล้วก็คลิกคำว่าภาพซ้อนนะคะ คลิกเพิ่ม Overlay ให้ไปนำเข้าคลิปวิดีโอตัวนี้นะคะ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดในคลิปของแม่วันได้เลยค่ะ เสร็จแล้วคลิกเพิ่มค่ะ มองไปบาร์ด้านล่างหาคำสั่งที่ชื่อว่า Cut Out เลือกแบบ Chroma Key ลากให้เป็นสีเขียว คลิกที่ความเข้มแล้วปรับให้เป็นที่ สามสิบ นะคะ เสร็จแล้วติ๊กถูกได้เลยค่ะ เราหดตัวจักรยานลงมานิดนึงนะคะ มาวางไว้ตรงบริเวณตรงนี้ค่ะ คลิกย้อนกลับค่ะ แล้วก็หาคำสั่ง คลิกย้อนกลับอีกครั้งหนึ่งค่ะ หาคำสั่งที่ชื่อว่าข้อความ คลิกเพิ่มข้อความนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Thailand ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเลือกตัวฟอนต์นะคะ ให้เป็นตัวฟอนต์ที่เป็นตัวนี้ค่ะ Funny Food นะคะ โอเค แล้วก็เลือกตัวเอฟเฟกต์ค่ะ คำว่าสีสันนะคะ ไปเลือกตัวที่เป็นเหมือนรูปไอติมตัวนี้นะคะ แล้ววางไว้ตำแหน่งหนึ่งนี้ค่ะ คลิกคำว่า animation นะคะ เลือกแบบวงค่ะ เลือกแบบประมวลอารมณ์ค่ะ คลิกคำว่าออกค่ะ เลือกแบบเลือนหายค่ะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะลากยาวที่ ห้า วินาทีนะคะ ให้เราคลิกนะคะที่ตัวอักษรค่ะ แล้วก็ใส่ keyframe ใส่เพชรหนึ่งเม็ด แล้วก็ลากไปที่ สี่ วินาทีค่ะ เลื่อนไปค่ะ ตรงนี้นะคะ เลื่อนไปที่ด้านหน้า คลิกย้อนกลับ คลิกย้อนกลับ หาคำว่าภาพซ้อน เราให้คลิกตัวที่เป็นรถจักรยานนะคะ ใส่ keyframe ให้เพชรหนึ่งเม็ดค่ะ แล้วก็ไปที่ สี่ วินาทีค่ะ แล้วก็ทำการเลื่อนตัวจักรยานนี้ ให้วิ่งตาม แล้วคลิกหัวข้อ animation คลิกคำว่าออก เลือกแบบเลือนหาย เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ เลื่อนไปที่ด้านหน้าค่ะ คลิกย้อนกลับหนึ่งครั้งนะคะ คลิกย้อนกลับอีกหนึ่งครั้ง หาคำสั่งที่ชื่อว่าสติกเกอร์ค่ะ เลือกหัวข้อร่มตัวนี้นะคะ เลือกตัวห่วงยางอันนี้ค่ะ เราทำการขยายห่วงยางนะคะ แล้วก็วางเอาไว้ตรงนี้ที่วงกลมที่รูปของเรานะคะ แล้วก็เลื่อนไปให้มีความยาวเท่ากับ สิบ วินาทีค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตกแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะคะวันกำลังจะมีคอร์สสอนฟรีสอนสร้างแม่แบบให้มีรายได้
นะ
ใครอยากเรียนคอมเมนต์มาหน่อยค่ะว่าอยากเรียนแล้วก็ทักแม่วันมาได้เลย